ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับผมสายชนเคหธรรมนะครับผอ.ภาคตะวันออก เฉียงเหนือ ในนามของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนนะครับ ช่วงเวลา วิถีธรรมวิถีไทย อยู่ที่ ด้านหน้าของ หลวงพ่อโสตนะครับสิริธมฺโมนะครับ วันนี้เรามีตัวแทนนะครับซึ่งเป็นไวยาวัจกรวัดนะครับสวัสดีครับ
ผมชื่อเม่งโตวงนะครับ
ครับเป็น
เป็นไวยาวัจกรวัดเขาหินโค่งแห่งนี้ครับเพราะท่านพ่อท่านก็คือลูกศิษย์ท่านพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ
ครับ
ครับของจังหวัดจันทบุรีอำเภอขลุงนะครับ เป็นเจ้าอาวาสนะครับณวัดเขาหินโค่งแห่งนี้นะครับ เราก็ขอขอบคุณท่านที่มาวันนี้นะครับ ที่มาถึงวัดเขาหินโค่งแห่งนี้แล้ว ก็ขอให้ท่านนะครับ มาสร้างบุญสร้างกุศลบารมีบุญร่วมกันนะครับ เพื่อสร้างโบสถ์เพื่อเป็น ไว้ในวันข้างหน้านะครับ ก็ขอเชิญศิษยานุศิษย์และสาธุชนที่ได้รับชม รายการนี้นะครับ ช่วยกันนะครับ สร้างคนละเล็กคนละน้อยนะครับ พระอุโบสถหลังนี้นะครับ เราเริ่มสร้างตั้งพ.ศ. 61นะครับ61นะครับ เราต้องใช้เงินทุนประมาณนะครับ49 ล้านนะครับ ประมาณ 50 ล้านนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านพ่อโสสิริธมฺโมนะครับ ที่ได้รับชมรายการช่องนี้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ให้ท่านนะครับ มาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ สร้างโบสถ์นะครับ โบสถ์นี้นะครับ เราจะ ทำไว้เพื่อใช้ในทางศาสนา ของพระตลอดไปนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ติดต่อได้นะครับประสงค์ ในเบอร์โทรนะครับ แจ้งวัตถุประสงค์ได้เลยนะครับ นี่ครับเรามีทั้งหมดนะครับ82 ช่องนะครับ ขอเชิญนะครับ ท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าภาพ กำแพงแก้วนะครับ กับทางวัด สร้างไว้นะครับ เพื่อ เป็นสัญลักษณ์ให้กับ สาธุชนในวันข้างหน้าต่อไปนะครับ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาและคณะบุญใหญ่นะครับณวัดเขาหินโค่งแห่งนี้ตำบลคลองพลูอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่เรากำลังสร้างอยู่ณเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมขอบอกบุญไปทาง ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านเลยนะครับ ที่อยากจะร่วมบุญกับ ทางวัดเขาหินโค่ง อยากรู้อยากทราบนะครับ ก็สามารถนะครับเปิดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ทำบุญมาทาง รายการช่อง 5 นี้ได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ
ข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนขอเชิญชวนนะครับผู้มีจิตศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับร่วมกันบริจาค เพื่อสมทบทุนในการสร้างอุโบสถนะครับของวัดเขาหินโค่งให้แล้วเสร็จรุ่ล่วงตามวัตถุประสงค์ของทางวัด อุโบสถนั้นเป็นสถานที่จัด การประพฤติปฏิบัติจัดกิจกรรมของทางพระภิกษุสงฆ์ อุโบสถนั้น เป็นสถานที่ก่อกำเนิด เนื้อนาบุญของ ลูกหลานนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งที่เราเหล่าท่านทั้งหลายร่วมกันนำมาบริจาค จตุปัจจัยในการสร้างอุโบสถนั้น ถือว่าท่านได้สร้าง และหล่อหลอม ลูกหลานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นปึกแผ่น แผ่นดินธรรมรายการ วิถีธรรมวิถีไทย ของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการเชื่อมประสานข่าวบุญและงานกุศลในครั้งนี้ ในนามของกระผมผอ.ข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน วันนี้สวัสดีครับ
คนที่มานี่จงโชคดีกันทุกๆคน โชคดีร่ำรวยกันทุกๆคน
อาโช
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น